สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอขอเช็คพลังงานไพ่ป๊อกนะคะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วพลังงานไพ่ป๊อกนี้บอกเลยว่าส่งผลเร็วเกิดขึ้นเร็วมากนะคะก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปเดี๋ยวพี่หมอจะเลือกไพ่3ใบมาดูกันพลังงานของไพ่พลังงานตัวเลขอยากบอกสิ่งใดกับคุณในวันนี้นะคะแต่แน่ๆพลังงานบอกว่า6โพธิ์ดำคุณเจอปัญหาอยู่6เนี่ยหมายถึงการพลิกแพลงการแก้ไขปัญหานะโพธิ์ดำก็บอกอยู่แล้วว่ามีเรื่องเครียดเรื่องอึดอัดใจนะคะ5โพธิ์ดำนะคะแปลว่าไม่ค่อยสบายใจอึดอัดเครียดอยากแก้ไขปัญหาก็มีเรื่องการงานแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องการเงินนะคะช่วงนี้ที่คุณหนักหน่วงนะคะแล้วก็ไม่รู้จะแก้ไขจะผ่านไปได้ไหมแต่ขึ้นไพ่มา7ดอกจิกแปลว่าปัญหานี้จะเดินไปข้างหน้าทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะไม่ว่าคุณกำลังเจอปัญหาสิ่งใดอยู่พลังงานตัวเลขนี้บอกว่าคุณจะผ่านไปได้ทุกอย่างจะค่อยขยับขยับดีขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ต้องกังวลใจอดทนให้มากและเดินไปข้างหน้าและค่อยๆแก้ไขปัญหาคุณจะฝ่าฟันไปได้ทั้งเรื่องที่อึดอัดใจเรื่องการเงินหนี้สินหรือการงานที่หนักใจอยู่จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ค่ะ